เดี๋ยวคนละคันนะเดี๋ยวเราไปซื้อคนละคันเงินมันเหลือไม่รู้ครับทำอะไร ไปดูรถเรากันว่ารถเราเป็นยังไง
อ้าววันนี้มีมา
รถ Honda CL Custom พวกเรา custom กัน ได้ขนาดไหนผมว่าถ้าเอาลุกนะ ได้เลย
ไฟฟ้าด้วย
Well, when she wrapped her loving arms around my neck on the dance floor at Chelsea's bar, I should have turned her away,
จัด โอเค วันนี้ เราจะพาไปดู
but how was I to see?
งาน มอเตอร์โชว์นะครับ รอบสื่อเราจะพาไปดูรถที่
She was gasoline.
FATBOY DESIGN Custom สำหรับ Honda CL เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตารถมันจะเป็นแบบไหนไปเดี๋ยวไปดูกัน
Death had done, but like rattlesnakes kicked across the ground. Our true loves were dead, and our hearts were full of grief. I was fire and she was gasoline. Good God.
ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานกันแล้วครับเราก็ มีบัตรเชิญเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ ข้างในงานแล้ววันนี้เรามีทีมงานมาเต็มไปหมดเลยมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> มาดูรถใหม่ปะเดี๋ยวไปดูข้างในเดี๋ยวคนละคันนะเดี๋ยวเราไปซื้อคนละคันพอดีเงินมันเหลือไม่รู้ครับเราไปสิ
เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
รถของเล่นไอ้สัตว์ฮอตวิว เดี๋ยวให้ไกด์พาทัวร์งานนะ
จะเอาทั้ง HD Honda HD Harley Davidson ด้วย
ก็เอาหมดครับผมรับทำ custom อยู่แล้วครับ FATBOY DESIGN Mooneyes
ดีมากฮะคุณต้องเป็นนี่ฮะ เป็นหนึ่งในคนที่ใช้เงินได้เยอะที่สุดนะฮะ เพราะว่าคุณต้องมีแบบรถทุกคันในประเทศไทย
ไอสัตว์
ถ้าคุณจะรับงาน คุณต้องมีแบบทุกคัน
เยอะไม่ได้นะ
แต่ Honda
Harley AS มีโปรเจกต์จะทำงานร่วมกับ FATBOY DESIGN ไหมครับผม
คร่าวๆเหมือนจะมีนะฮะ เพราะจริงๆตอนนี้ทำทีมแข่งแล้ว
โอ้ย
อยากได้รถไม่ค่อยรถแบบว่าก็ยังแบบ ไม่เป็นที่เตะตาเท่าไหร่
เอาไม่เป็นตานี่มานี่ฮะเดี๋ยวเตะเข้าตาเลยฮะนี่มา Fatboy เดี๋ยวเตะเข้าตาเลยเดี๋ยวให้แบงค์พาไปที่บูธ Honda ว่า ไปดูรถเรากันว่ารถเราเป็นยังไง
อ้าววันนี้มีมาเปิดตัวที่นี่ที่แรก
มีมาเปิดตัวที่นี่ที่แรกครับเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกเลย ก็คือ Honda CL แต่ว่าที่พิเศษคือ FATBOY DESIGN เนี่ยได้ collab กับทาง Honda คือต้องบอกว่า3แบรนด์เลยนะ
มีใครบ้างครับ
มี Honda
ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วก็ FATBOY DESIGN แล้วก็ Mooneyes Shop BKK
โอ้ยซึ่งปกติจริงๆมีแค่ หลักๆจะเป็น Fat Boy กับแบรนด์ใช่ไหมแต่นี่ได้ลิขสิทธิ์
ใช่ใช่ใช่
Mooneyes เพิ่มมาอีก
ใช่ได้ลิขสิทธิ์ Mooneyes
ต้องซื้อไหม
เข้ามาด้วย อันนี้เราไม่ขายครับอันนี้เราทำให้ดูว่า เราทำขนาดไหนดีว่าจริงๆวันนี้เปิด
อ๋อ
ตัว CL ด้วยนะครับทั้งสองรุ่น
CL เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือน
ใช่เปิดตัว ใช่รุ่น500กับรุ่น300แล้วก็ วันนี้เนี่ยมันเปิดเป็นเรียกว่าโชว์เดี๋ยว showcase ในเรื่องของ custom ดีกว่า
จริงๆ CL มันมีมานานแล้วถูกปะ
มีมานานแล้วตั้งแต่
แต่เพิ่งกลับมาทำใหม่
ใช่เพิ่ง reproduction กลับมาแล้วก็ มีสามแบรนด์นะ custom
ถามจริง
ครับผมมี FATBOY DESIGN Mooneyes ใช่ไหมครับ แล้วก็ K Speed แล้วก็ Kicker เดี๋ยวไปดูกัน
คือเขาส่งรถมาให้ตั้งแต่รถยังไม่เปิดเลยใช่ไหม
ยังไม่เปิดยังไม่เปิดครับยังไม่เปิด
สุดยอด ไม่ธรรมดานะคุณเนี่ยคุณถือ
7 วันฮะ ติดงานยิปซีด้วยครับ เวลาเหลือน้อยเลย
แต่ยิปซีก็ทำไปเยอะเหมือนกันนะ10 กว่าคันก็เอาถ้วยกลับบ้าน
ก็ นะ
โอ้
เฮ้ยแล้ว
แล้วนอกจาก
ทีมงานเราไปไหนฮะ อ๋อ อยู่นู่นนะฮะ
แล้วนอกจากมาดูรถเปิดตัวแล้ววันนี้จะมาซื้อรถอะไรรถยนต์อะไรใหม่ไหมฮะ
ก็ว่าจะดูโรลส์รอยฮะ
โอ้โห
ที่อยู่ในแพ็คนะ เพราะอยากได้แบบที่อยู่ในแพ็ค
อ๋อยาวตัวลีมูซีน <laughs> เขาจะไม่บ่นหน่อยวะ
ใช่ไปลุยมิสซี่ในแพ็ค เราไปดูดีกว่าว่าวันนี้แม่งมีรถอะไรน่าสนใจ ผมว่าปีนี้รถน่าสนใจเยอะนะ ผม
จริงๆนะ บ้าน
ไม่มี
นี่
มือถือกูยังไม่ชาร์จเลยครับ ไอ้มือถือรถไฟฟ้า
จริงเหรอนี่สังเคราะห์แสงเหรอมือถือคุณ
ผมชอบอะไรที่เป็นสันดาปครับผม
อ๋อ
ใช่ไม่ถนัดไฟฟ้าเลย
แต่เราต้อง เปิดโลกเพื่ออยู่ต่อนะจริงๆคน
ก็ให้เขาเปิดกันไป <laughs> กูเปิดคนสุดท้ายก็ได้
สุดท้ายเขาแบบคนก็ยังแต่งรถอยู่
ใช่ครับ
แม้ว่ารถมันจะไปยังไงคนมันก็อยากแต่งรถ
ก็ ไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่มึงถามว่ากูจะซื้อไหมคือกูก็ไม่ได้ซื้อไง
อ๋อยัง
ยังไม่ได้ซื้อไง
ไม่ถึง เวลา
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ ถึงไฟบังคับว่าต้องซื้อ
ให้เขาลองกันไปก่อนเลย ว่ามันเป็นยังไง เฮ้ยบรรยากาศโดยรวมก็บรรยากาศมอเตอร์โชว์นะแต่
แต่วันนี้ดีหน่อยวันนี้เป็นวันสื่อ วันรอบสื่อจะเดินไม่ค่อยไม่วุ่นวายพรุ่งนี้จะเป็นวันจริง
จะไม่วุ่นวาย
วันนี้ก็คือในหลายๆค่ายเขาก็จะเหมือนแบบเปิดตัวรถไฮไลท์
ประตูรถไฮไลท์ของแต่ละคัน
บ้านผมก็มีรถไฮไลท์นะเดี๋ยวผมพาไปดู
เฮ้ย โอ้โหฮาร์เลย์ก็มีเหรอครับเนี่ย
ปีนี้นี่ครับครบรอบ120ปีนะฮะ เฮ้ย120 ขวบแล้ว
มีพิเศษเลยมันคือยังไม่เห็นมีใครเคยเห็นเลย
ยังไม่มีใครเคยเห็น
เฮ้ยเคไอตัวที่ทำติดที่จีนหรือเปล่า350หรือเปล่า
เอา อันนั้นออกแนวแบบว่าถ้ารีบอยากได้ ST แล้วแบบว่าขี้เกียจรอไปซื้อตัวนั้นได้
เอาไปสนนะหัดขี่ไปก่อน
นี่เลย ใช่แล้วก็ถ้าแบบ CT ก็มีนะ CT เหมือนเลย
ไอ้ซีทีเหมือนเลยด้วย
เหมือนเลยแบบเหมือนเด้เลย
เชี่ยเราต้องไปดูแล้วครับว่าพี่จีนเราไม่ธรรมดานะเดี๋ยวนี้
แฟตบอยเปิดตลาดที่จีนไหมเผื่อจะแข่งกับเขาได้
ไม่เป็นไร อยู่อย่างนี้ดีกว่าฮะ
มาเดี๋ยวเราไปนี้กัน
ไปเดี๋ยวตรงนี้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงฮะดูคลุมผ้าไว้แต่ยังแต่ผม
ครับไอ้เหี้ยไอ้ฉัดซู ครับคันตำนาน นี่รอเขาเปิดครับซูบารุไม่ใช่ซูปราโทษที
ซูบารุ P25 Pro Drive ทำ25
ซูบารุ P25
คัน คันนี้คือ 1 คันอยู่ในไทย 55 ล้านสวัสดีครับ
55 ล้านนะครับ
ใช่ครับ เราเจออินฟลูเอนเซอร์หนึ่งท่านนะฮะ
เอ้าโหนี่เราเจอพี่แมนครับ
ผมว่าพี่แมน เอาง่าย ถ้ามินิทะเบียนตอนนี้เท่าไหร่ละ ตัวเก่าๆล้านกว่า
ก็ล้านกว่าแล้ว
แต่อันนี้คือเป็นรถ
มินิธรรมดาล้านกว่าแล้ว
ใหม่เลยดีกว่า มาทำใหม่
ทำใหม่เลย
แต่งภายในใหม่มาดูแล้วเมื่อวานสวยอยู่
ก็คือมันเป็นอะไรสำนัก custom หรือเป็นยังไงวะหรือเอารถ limited มาขาย
มัน อันนี้เดวิดบราวน์เนี่ยเป็นสำนัก custom ส่วนโปรไซส์เนี่ยก็ขึ้นชื่อแล้วเขาทำรถแรลลี่มาก่อนเนี่ย
ก็คือนี่เอารถเก่ามาทำถูกไหม
แม็ก ใช่เป็น 22B
เอา 22B มาทำเป็น P25
22B มาทำเป็น P25 P25 คือใช้เครื่อง EJ 25ทำไฮไดใหม่
อ่าฮะ
แล้วก็เป็น limited ขายให้25 คัน
อ๋อ
คือเมื่อวานตกใจไงเขาพูดว่า25ก็25 ล้านนะบอกไม่ใช่ครับ55 ล้าน ราคาแม่งโหดกว่าลัมโบอีกนะ
ราคา โหดครับ นี่ปุ๊บ55ผมมองคันนู้นดีกว่าครับนี่สไตล์เราป๋าป๋า ขี่ ว่าการที่เราจะขับรถแบบนี้3รุ่นนี้นะฮะผมเชื่อว่าแบบนี้เราได้เอาที่นั่งข้างๆเป็นลูกคุณ
อันนี้คือ
นะ
SL ป่ะ
อ่ะอันนี้ ไม่แน่ใจรุ่นนะ <laughs> ผมไม่ถนัดเลยฮะ
บาบัสคลาสสิก น่าจะ SL น่าจะ SL
ไม่พอดีไม่มีตังค์ขนาดนี้
อันนั้นละกันใหญ่ดีเหมาะนะ
อันนั้นจะดูเป็นมาเฟียไปนิดนึงนะฮะ
เราก็มาเฟียอยู่
ไม่จริงอย่า
I should have turned her away, but I was out to sea. I was fire and she was gasoline.
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถไกด์เหรอ
But we were both sad and lonely after what
4 ล้าน
death had done.
4 ล้าน
4 wheel Road Glide Limited
บนเวทีนะครับผม
120 ปี แม่ง rare ใน rare มีคนซื้อไปแล้ว
และด้านบนเวทีนะครับกับโปรโมเตอร์
มีคันเดียว
ลูกค้า
สุดสวยของเราที่ยืนประกบคู่ทางด้าน
มาน่าศูนย์ละประมาณคันหนึ่ง
อันนี้บูธฮอนด้าเอ้า โอ้โหนี่พี่เอกมาด้วยนะครับผม มากี่โมงครับพี่
มาเมื่อกี้
<laughs> พอกันเลย
But I would go mad when she would turn mean. I was fire and she was gasoline. Yeah, I was fire.
ครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าบูธของ Honda แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันรถถูกเปิดแล้วครับผมแต่ว่า กิจกรรมการเปิด ตัวยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวจะต่อหลัง Harley Davidson แต่ตอนนี้ก็เปิดรถให้เห็นทั้ง3คันแล้วครับก็จะมีสามสำนัก ก็จะมี FATBOY DESIGN ครับแล้วก็ Kicker ปีดมาดูรถเราก่อนเลยนะครับก็คือ Concept Mooneyes Scrambler Style อ่าฮะ ส่วนของเราโอ เคนะฮะ แล้วก็มาในส่วนของ Kicker ครับผม
เอาใหม่ ทำอะไรไปมั่งอะไม่มีใครบอกใครเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปบอก
โอเค พื้นฐานรถมันคืออะไร
พื้นฐานเราคือ CL ครับอันนี้เดี๋ยวเปิดตัววันนี้คือเราได้ทำนะครับทั้ง3สำนักนะครับรวมถึง K-Speed ก็จะได้ทำใน Honda CL นะครับเป็น custom อ่ะ ฮะก็ ออกเป็นแนวลุยๆกันทั้งหมดนะแนวลุยๆกันทั้งหมดก็ มาชมกันครับมาชมตัวจริงกันที่งานว่ารถ Honda CL Custom พวกเรา custom กัน ได้ขนาดไหน ที่ สั้นมาก <laughs> สั้นมาก
Was too far out of hand.
เลย แล้วก็ยังมีหลาย ๆ ตัวนะของว่าวันนี้ นี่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 แอบเห็นแอบเห็นแอบเห็น เห็นเขาบอกว่า ใครก็ตามที่ซื้อรถ 200 คันแรกจะได้เสื้อสุด limited นะครับ ของทาง Mooneyes ด้วย เอาไปดูเสื้อนี้นี่
Well, we cleaned that mess up. We made amends.
ดูเป็นไงฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดา เราใช้ main หลักยังเป็นในส่วนของ Honda CL นะครับ คันนี้ไม่มีการตัดนะครับ เป็น bolt on ครับ ถอดน็อต เอาของเก่าออก เอาของใหม่ใส่ขันน็อตอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว body part ครับผมเนี่ยเป็น body part ก็จะเป็นทั้งเป็นชุดเลยเห็นไหมครับ นี่จะเป็นชิ้นเดียวกันหมด นี่เป็นชิ้นเดียวกันหมด แล้วก็ในส่วนของ handlebar ครับ ตุ๊กตาแฮนด์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนของในเรื่องของขยับฟันสเตอร์ครับผม เพื่อให้ได้ต้นที่ขี่ได้สนุกขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีพวก part accessory ของ Mooneyes ครับ ใส่เข้าไปรวมถึงการ custom paint ของ Criminal Art หรือพี่ท็อปนะครับ ระยะเวลาผมบอกเลยว่าสั้นมากนะครับ สั้นมาก มาดู detail แล้วก็ในส่วนที่เป็นไฮไลท์ของเราเราต้องการให้เห็นด้านหน้าครับผม นี่คือเราเปลี่ยนเป็นชุดไฟหน้าคู่ครับผมจะทำให้ดูรถดูมีมิติมากขึ้น ดูบึกบึนมากขึ้นครับ
Well, when she wrapped her loving arms around my neck on the dance floor at Chelsea's bar, I should have turned her away, but I was out of sea. I was fire and she was gasoline. But we were both sad and lonely after what death.
FATBOY DESIGN ภายใต้คอนเซปต์ Moon Eye Style ครับผม ฝากด้วยนะครับ